เช่นเคยนะครับมีแนวทาง เด็ดๆปังๆนะครับมาแบ่งปันนะครับ วันนี้เป็นโค้งสุดท้ายรัฐบาลนะครับเดี๋ยวจะมา แบ่งปันสรุปนะครับมีออมสิน เลขธูปนะครับแล้วก็ชุดเต็มหวยใบฟ้า พารวย และก็ แนวทางพี่น้องสปป.ลาวนะครับแนวทาง ตำลาวแสบๆนัวๆนะครับ วัน พุธที่ผ่านมาก็บ่ได้มาพบพ่อพี่น้องนะครับนะก็ขออภัย ติดภารกิจพี่น้องฮานอยประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นตัวนี้ เล่นได้มาตั้งแต่พิเศษเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าจับตัว จับตัวของพิเศษกับ วี ไอ พี แล้วก็ เน้นเน้นบางคนเพิ่นก็อยากเล่นเร็วนะก็เลยเน้นไปที่พิเศษ วี ไอ พี ปกติเลย ก็เลยจับตัวนี้ นะครับถ้าเป็นตัว ปกติเนี่ยมันจะเป็นหา นะครับก็เลยจับเอาตัวของ น้อยแรกมาให้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็คือเน้นไปที่แปดห้าทุกหน่อยนะครับแปดห้าทุกหน่อย นะ นะเห็นแล้วเนาะ เอาต่อไปลาวนะครับลาวใครเห็นมั่งนะครับที่ลงใน คอมเมนต์เนาะใต้โพสต์นะครับ ให้หกเนาะนะวันนี้ เป็นตัวไหนนะครับพิมพ์ลาวแล้วเนาะอ่า อ่าตามนี้เด้อ นะครับเห็นก่อนนะพี่นะครับเพราะว่าในห้องแนวทางยังไม่ได้ลงดิพี่น้อง <laughs> จะลงประมาณบ่ายสองนะ วิ่งรูดเจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดสาม สามเจ็ด เจ็ดห้า ห้าเจ็ด สามตัวชุดเดียวคือห้าเจ็ดสาม นะครับรูดเอาแล้วก็มาเน้นตัวที่ เน้นนะครับบางคนก็บ่ฮู้เด้ว่าเน้นตัวใดมองดูก็รู้นะที่ทำสีแดงๆนะนะน่าสิฮู้เนาะสีแดงขอบเนี่ยก็คือตัวเน้นน่ะมันจะมีเลขสี่ตัวคือเลขพี่น้องสปป.ลาวก็มีเลขชุดสี่ตัวทางเฮาบ้านเฮาก็มีเลขสามตัวเนาะเออ นะครับเพราะนั้นก็เน้นสามตัวก็ตัดเล่นก็เป็นเน้นอยู่เจ็ดสามกับเจ็ดห้านั่นแหละ แต่ตัวบ่เน้นก็เล่นได้นะครับเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ออกตัวเน้นเด้ นะ ก็ลูดเอานะหน้ากว้างๆนะครับหน้ากว้างๆก็เลยเรียงยาวเลย นะครับเรียงยาวจากสองถึงหก ท่านรูดมันอาจจะ มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับอ่ะเห็นแล้วเนาะ อ่ะต่อไปนะครับมาพูดถึงรัฐบาลอ่ะออมสินแล้วก็เลขธูปแล้วก็ รัฐบาลนะครับเอาพิมพ์ออมสินเลขธูปรัฐบาลยาวให้ยาวเลย นะจะได้ จบครั้งเดียวนะครับ ช่วยพิมพ์เนี่ยคือบ่เห็นเหรอ เอาต่อไปนะครับออมสินนะครับ ออมสินนะครับนะยังเป็นแปดอีกพี่น้องแม่นบ่ล่ะแปดหรือเก้าเดือนเจ็ดน่าจะเป็นเก้าอ่ะ วิ่งรูดเก้านะ วิ่งรูดเก้าเน้นเก้าสามและ เก้าหกนะครับหกเก้าสามและห้าเก้าหก อันนี้คือออมสิน ต่อไปเลขธูปนะครับเลขธูปงวดที่แล้วใครได้เลขธูปบ้าง ใครได้เลขธูปบ้างนะครับงวดที่แล้วเนี่ยนะมันมามาแบบ ตัวนี้ไหม เขียนเผื่อให้ นะครับหนึ่งสามหนึ่งสื่อจังไดก็ถูกพี่น้องเออมันออกสามหนึ่งล่างก็เลยอาจารย์ก็เลยมาพิมพ์ว่าสามกับแปดตัวเดียวกันกันไว้ให้ นะ ก็หลายคนนะใครใครได้มั่งได้เลขธูป นะวันนี้เป็นตัวไหนอย่างไร แต่ลงให้ในโพสต์นะครับลงลงให้อยู่ นะแต่คนก็ จะใส่ใจหรือเปล่าโอ้ได้จ้ะคุณภูคุณแมนได้ ได้สามหนึ่งนะครับอ่างวดนี้ นะประจำงวดวันที่ หนึ่ง เป็นเลขยังล่ะ ทุกคนดูเป็นเลขอะไร นะครับอืมดูตัวกลางเป็นหลักเด้อวิธีดูเลขธูปถ้าเลขสามตัวเนี่ยเอาจากกลาง เป็นหลัก นะครับมังหันกับตัวกลางเป็นหลักเป็นสามอยู่กลาง แล้วแต่เด้อแล้วแต่ใครจะมองเป็นเห็นอะไรเป็นเลขอะไรแล้วแต่โชคของแต่ละบุคคลเด้อพี่น้อง สิบ่บอก นะ หลายๆคนก็พิมพ์ขึ้นมาก็โอเคอยู่นะลองพิมพ์มานะพี่น้องแล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่า เป็นตัวไหน นะลองใครเห็นเป็นอะไรก็พิมพ์มาเด้อ แต่ชัดอยู่นะครับชัดชัดรอบนี้ชัด นะงวดที่แล้วก็ชัด คิดว่าจะอั้นเนี่ยนะครับคิดว่าตัวนี้มีอั้น เออมันตรงกับเลขเด่นนะครับอ่ะต่อไปเป็นชุดเต็มรัฐบาลอ่ะไปเปรียบชน นะครับเลขที่อาจารย์ให้นะครับในงวด ที่จะถึงนี้อาจารย์ให้เด่นอะไรเนาะทุกคน วันที่หนึ่งนะ นะ เห็นไหม มันเข้ากับเลขธูปอยู่เนาะ มีเด่นเก้าอยู่นะครับบนล่าง นะเลขวิ่ง นะครับในรอบปีก็ถือว่าเดินดีนะหลุดน้อย นะครับอันนี้คือเลขเด่น นะครับชุดเต็มนะครับ เอามาเทียบชนกับเลขธูปอเดอร์พี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะว่ามีเห็นเลขธูปเลขธูปไล่ให้อยู่เด็ดแต่ว่าเวลาลงก็ลงให้อยู่ นะครับอ้าว ดูนะครับ เห็นไหมมันมันชนกันกับเลขสูตรเลย เห็นไหม มันชนกับเลขสูตร นะครับเห็นไหมล่ะเก้าเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด แล้วก็เลขสามตัวเจ็ดเก้าห้านี่พี่ <laughs> แต่นั้นมันเป็นห้าเก้าเนาะเออเห็นไหมโปรดพิจารณานะครับ ตามนี้นะพี่น้องนะมักกะจัดนะไม่ชอบก็ผ่านอันนี้แล้วแต่ดวง แต่โชคของแต่ละบุคคลเด้อ นะครับเอาลองเอาไปพิจารณา เห็นไหมมันชนกัน นะครับอ่ะ ลองลอง นะเผื่อบุญวาสนาเรามีนะ ทำบุญ ร่วมกันนะอาจจะมีโชคไปด้วยกันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันในวันหวยออกนะครับช่วง บ่ายสามเด้อนะประมาณนี้ขอทุกคนโชคดีลำลำ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะโชคดีที่ครับ